อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัปโหลดเอ่อไฟล์วิดีโอลงใน YouTube นะครับ อ่ะขั้นแรกเราต้องสมัครใช้งานก่อนก็คือเราจะใช้อีเมลของ คือผมจะใช้เป็นของมหาลัยผมนะ โอเค คุณก็ใช้ของคุณนะฮะ อ่า มีปัญหาเกิดขึ้นแป๊บนึงนะฮะ สามหกสี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า เราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อน อ่า งั้นเอานี้แล้วกัน เอ่อ นั่นนะฮะ ผมลืมแล้วผมก็ต้องกดหากลืมรหัสผ่าน โอเคครับผม เราจะสอนวิธีแก้ปัญหานะฮะ อ่าครับผม อ่าครับผมกด อ่าฮะ ครับผม อ่ะอันนี้เราจะสร้าง นะฮะ ขออนุญาตปิดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ เอ่อ อืม อ่าครับผม ตอนนี้เรากลับมานะฮะ เราก็จะดาวน์โหลดนะฮะ กดปุ่มคำว่า create นะฮะแปลว่าสร้าง อัปโหลดวิดีโอ ครับผม รอสักครู่หนึ่ง อ่าครับผม select ไฟล์ก็คือเลือกไฟล์ที่เราจะต้องการที่จะดาวน์โหลดนะฮะ <coughs> ครับผมมันจะอยู่ในนี้ ใน Zoom อ่า เราต้องหาคำว่า Zoom นะฮะ Desktop เอ่อ แอป Zoom อยู่ไหนเอ่ย นะฮะ Zoom Document Zoom วันนี้วันที่ โอเค สิบห้าจุด เอ่อ ครับผม อ๋อฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะฮะเอาเป็นไฟล์นี้นะกดดูก่อน ครับผมแล้วก็กดเลือกครับอัปโหลดอัปโหลดไฟล์นะฮะ ตรงนี้เขาจะประมวลผลว่าไฟล์มันสามารถใช้ได้ไหมนะฮะ อ่าผมก็จะเขียนว่าอะไรนะ งานนำเสนอ งานนำเสนอ Kaspersky ครับผม ตรงนี้ก็คือใส่ชื่อรายละเอียดนะฮะ ผมจะใส่ว่าส่งงานอาจารย์ ครับผม อ่า playlist ก็ select ก็คืออะไรก็ได้ฮะ อันนี้ก็ แล้วแต่เรานะฮะ กด no forget แล้วไม่ต้องไม่ต้องกดก็ได้นะ อันนี้ก็จัดเนื้อหาอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ว่าไปฮะ ก็ allow comment ก็คือเปิดคอมเมนต์ได้นะฮะ กดกำลังกำลังโหลดลิงก์นะฮะ กด next มันไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กมันทำเพื่อใหญ่ฮะครับผม อ่ากดอ่า and import video ไม่ต้องนะฮะ กด next นะฮะ กดเช็ค S V V โอเค เราเป็น public นะฮะ เราต้องการให้ทุกคนได้เข้าถึง ไม่ต้องพรีเมียมนะฮะ อ่าฮะ กด public ไปเลย แล้วเราก็รอเขาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่ง นะครับผม Video Processing ก็คือกำลังนะฮะกำลังดาวน์โหลด โอเคครับผม ก็เนี่ยฮะ ก็จบการนำเสนอ นะฮะ แล้วก็มากดดูนะฮะ Kaspersky เป็นไงบ้าง View on YouTube ครับผม อ่าฮะ แล้วก็จะเห็นนะฮะ ครับผม ก็สำหรับ การสอนใช้การอัปโหลดวิดีโอลงใน YouTube ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ